โดนโกงไปตั้งสามล้านกว่าบาทโดยบริษัทลานประมูลรถยนต์ผมบอกเอ่ยชื่อเขาเต็มๆเลยได้ไหมไอ้ลานประมูลลานเนี้ยทนายทั่วประเทศบอกผมหน่อยมันจริงอย่างนั้นจริงเหรอแต่ตอนนี้มันเจ๊งไปแล้วมันปิดไปแล้วปิดหนีไปแล้วเจ้าไหนที่โดนเหมือนผมบ้างมารวมตัวกันได้ไหมเป็นร้อยๆคันแล้วแล้วเขาได้กับผมไปเท่าไหร่แล้วอีฟูเพื่อนผมนะเห็นคลิปนี้แชร์ให้ผมหน่อยผมไม่เคยขอร้องใครเลยนะถามอีฟูดูว่าไม่เคยเห็นขอร้องใครให้ใครช่วยแชร์ช่วยอะไรเลยนะนี่เป็นคลิปเดียวที่ว่ามันอึดอัดอันใจอะขายรถเป็นอาชีพที่ถนัดของผมแล้วนะผมยังโดนโกงไปตั้งสามล้านกว่าบาทโดยบริษัทลานประมูลรถยนต์มันตั้งใจโกงผมเลยนะตอนแรกผมว่าจะไม่ออกมาทำคลิปแล้วผมให้โอกาสมันแล้วมันก็ถึงกำหนดแล้วมันก็ยังไม่ติดต่อกลับมาเหตุการณ์เป็นไงรู้ไหมผมประมูล รถพวกนี้ตอนนี้มีทั้งหมดแปดคันผมโดนเสียหายไปทั้งหมดแปดคันแต่อีกคันนึงน่ะไม่ได้รถเลยเจ็ดคันเนี่ยไม่ได้เล่มมีคันนึงมีมีมีคันนี้ไม่ได้ใบกำกับแต่คันอื่นนี่ไม่ได้เล่มเลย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 ไม่ได้เล่มทั้งหมดเลย นี่แล้วอีกคันนึงไม่ได้รถเลยนะ รถก็ไม่มีให้เลยเหตุการณ์เป็นไงรู้ไหม ประมูลรถมา อันนี้เป็นรถมันมันมีรถของวันที่สองเดือนนี่แหละกับวันที่เก้าส่วนรถวันที่สองเนี่ยผมเอารถกลับมาแล้วไอ้วันที่เก้าผมได้อีกสามคันผมได้มาสามคันประมูลได้มาสามคันเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาประมูลไปสามคันทุกครั้งนะที่ผมประมูลได้ผมจะต้องขนรถมาเองขึ้นเทรลเลอร์ผมต้องจ้างเทรลเลอร์ยก จากกรุงเทพมาที่อุดรมาเตรียมเก็บงานแล้วขายต่อแต่ผมประมูลได้ปุ๊บโทรมาหาผมว่าเฮียประมูลได้เยอะเดี๋ยวขนให้ใช้คำนี้เออแล้วก็เออดีเว้ยเราซื้อเขาเยอะเขาเลยขนให้เราฟรีเขาบอกว่าเขาจะขนให้เราฟรีแต่ว่าเขาตั้งใจเลยนี่หว่าถ้าไม่ตั้งใจอีกเรื่องนึงนี่คือเขาตั้งใจเลยรถไม่มาถึงเต็นท์สักทีเอ้าขนฟรีไงรถไม่มาถึงเต็นท์สักทีคราวนี้มีบริษัทเจ้าของรถที่เขาฝากประมูลนะเอาปิดชื่อนี้ไว้นี่เขาส่งมา เขาส่งมาหาผมว่าลานประมูลลานเนี้ยไม่ยอมโอนเงินให้เขาคือเขาเป็นไฟแนนซ์เนาะเขายึดรถมาแล้วเขามาฝากลานประมูลนี้
ครับ
เราก็ไปซื้อซื้อเสร็จปุ๊บเราโอนเงินให้ลานประมูลลานประมูลก็ต้องโอนเงินให้เจ้าของรถคือไฟแนนซ์
ครับ
ไฟแนนซ์ก็จะโอนเล่มมาให้เราแต่คราวนี้ไฟแนนซ์น่ะไม่ได้เงินผมน่ะโอนเงินให้ลานประมูลไปแล้วแต่ไอ้ลานประมูลไม่ยอมโอนให้ไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ก็เลยไม่ส่งเล่มให้ผมผมเลยรู้ข่าวอ้าวทำไมไม่ส่งเล่มให้ผมล่ะอ้าวลานประมูลไม่ยอมโอนเงินให้อ้าวแล้วรถสามคันสุดท้ายที่ผมได้เขาว่าเขาจะขนให้ผมไปไหนแล้ว เลยขี่ไปผมเลยขับไปขับไปที่ลานประมูลแต่ผมมีคลิปอยู่แต่ผมยังไม่ลงหรอกเดี๋ยวมันจะเห็นชื่อไปปุ๊บเหลือแค่สองคันเอาอีกคันนึงไปไหนอีกคันนึงเจ้าของรถเขาขี่กลับบ้านเขาแล้วเขาไม่ขายแต่ผมโอนเงินไปแล้วผมเลยได้กลับมาสองคันมีคันนี้กับคันนี้แหละสองคันสุดท้าย คราวนี้เล่มก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะลานประมูลไม่ยอมโอนเงินให้เขาดูดิขนาดเป็นบริษัทใหญ่นะและที่สำคัญนะผมปรึกษาหลายคนด้วยว่าผมถามว่าผมบอกเอ่ยชื่อเขาเต็มๆเลยได้ไหมไอ้ลานประมูลลานเนี้ยมันอยู่แถวบางบัวทองเนี่ยไอ้ลานนี่นะผมอยากพูดชื่อเขาเต็มๆได้ไหม บางคนบอกว่าได้แต่ทนายบางคนก็บอกว่าไม่ได้เพราะมันเป็นคนละกรณีกันคนละประเด็นไม่งั้นเขาฟ้องฟ้องอะผมไม่กลัวหรอกแต่ผมกลัวเสียเวลาขี้เกียจขึ้นลงขึ้นศาลถ้าเป็นคดีอีกนะถ้าเกิดเขาฟ้องหมิ่นประมาทเราอีกเขาผิดก็ช่างแต่เราห้ามเอาชื่อเขาบอกจริงไหมจริงๆเหรอเอาทนายทั่วประเทศบอกผมหน่อยคนที่ได้ดูคลิปนี้มันจริงอย่างนั้นจริงเหรอไอ้เขาก็ผิดจริงๆอ่ะเข้าใจไหมครับเขาผิดจริงๆกันเราเอ่ยชื่อเขาไม่ได้เหรอจะได้บอกให้คนอื่นรู้ด้วยว่านี่ร้านนี้มันเป็นอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันเจ๊งไปแล้วมันปิดไปแล้วปิดหนีไปแล้วมูลค่าเสียหายมันสามล้านกว่าบาทแล้วรถที่คันที่มาตั้งแต่วันที่สองเราก็เริ่มบิ้วงานนะเริ่มเก็บงานเก็บงานเก็บนั่นเก็บนี่เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วเริ่มแกะออกเริ่มไปทำความสะอาดเริ่มขัดเริ่มแกะออกอ่ะอันนี้ คราวนี้ผมเลยสั่งระงับบางคันก็ลูกค้ามัดจำอยากได้
หลายหลายคันอยู่ครับต้องเปลี่ยน
เออลูกค้าจะเอาหลายคันแล้ว
ใช่ครับ
แต่คราวนี้เป็นไงขายไม่ได้เราต้องมาบอกลูกค้าว่าโอ้ขายไม่ได้ครับคันนี้ติดปัญหาเรื่องเล่มอยู่นี่เจ็ดแปดคันนี่ติดปัญหาเรื่องเล่มโอ้โห เอาถามหน่อยผมว่าร้านนี้มันต้องทำกับอีกหลายๆเต็นท์เพราะวันนั้นผมขอเอ่ยชื่อนะวันนั้นผมไปเจอใครรู้ไหมไปเจอพี่โตโน่พระรามสองเต็นท์โตโน่พระรามสองเจอพอดีพี่แกก็โดนสองคันแต่ผมโดนแปดคันไม่รู้ว่าพี่แกได้ได้ยังผมอยากให้เต็นท์ไหนที่เจอร้านเนี้ยมันโกงเราเนี่ยมารวบรวมกันโทรหาโทรหากันแล้วไปแจ้งความทีเดียวเลยได้ไหมไปรวบรวมจะได้เป็นข่าวใหญ่อีฟูเหมือนกันอีฟูเพื่อนผมนะเห็นคลิปนี้แชร์ให้ผมหน่อยบอกต่อให้ผมหน่อยให้มันเป็นข่าวให้มันดังหน่อยเพราะอะไรถ้ามันเงียบเรื่องก็ช้าถ้ามันแรงแล้วมันดังเรื่องก็เร็วจริงๆอ่ะผมอยากพูดตั้งนานแล้วแต่มันติดปัญหาอะไรหนึ่งผมให้โอกาสเขาสองอาทิตย์สองติดปัญหาเรื่องสงครามเลยไม่อยากจะมาพูดเรื่องนี้อึดอัดใจตั้งนานสามติดปัญหาเรื่องผมต้องโปรโมทหนังคายอ้อผมไม่อยากให้เรื่องนี้มามาเป็นประเด็นให้เราเสียประสาทเลยรอโอกาสจนถึงนี่โอเคมันเริ่มโล่งๆแล้วเริ่มหยุดยิงแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เริ่มหยุดยิงแล้วแล้วก็คายอ้อก็เริ่มได้กำไรไปแล้วเอาเอานี่ผมเอาผมเก็บกดมา ประมาณสองอาทิตย์แล้วผมโดนวันแรกคือวันที่นั่นแหละประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วที่เรารู้ข่าวผมเก็บมาผมให้โอกาสเขาสองอาทิตย์นี่วันนี้ผมขอพูดเลยไอ้ลานประมูลแถวแถวบางบัวทองนะบอกผมด้วยนะว่าผมเอ่ยชื่อมันตรงๆเลยได้ไหมอยากบอกละชื่อลานจริงๆเลยได้ไหมผิดไหมถ้าเดี๋ยวผมถ้าไม่ผิดบอกบอกผมหน่อยผมจะอ่านแล้วผมจะอ่านคลิปอีกแล้วบอกชื่อตรงๆเลยนี่นะรถนี่นะมูลค่าเท่าไหร่แรปเตอร์อย่างเงี้ยมูลค่าก็เท่าไหร่แล้วเกือบล้านบาทนะแรปเตอร์นะมือหนึ่งมันเท่าไหร่เกือบสองล้านอย่างเงี้ยก็เราก็เสียหายนี่รีโวสี่ประตูอย่างเงี้ยดีแม็กอย่างเงี้ยเสียหายไปเท่าไหร่อ่ะรีโวซิตี้ดีแม็กสี่ประตูอย่างนั้นเอ็กซีรีส์อย่างนั้นน่ะเสียหายไปเท่าไหร่แล้วมีอีกคันนึงไม่ได้รถเลยเจ้าของรถรู้ข่าวเจ้าของรถรีบมาขี่รถตัวเองอ่ะกลับบ้านเลยอ่ะเอากลับบริษัทตัวเองเลยแต่ผมน่ะโอนเงินไปหมดแล้วเจ้าไหนที่โดนเหมือนผมบ้างเต็นท์ไหนที่โดนเหมือนเหมือนผมบ้างมารวมตัวกันได้ไหมอีฟูคนไหนเห็นช่วยผมหน่อยผมไม่เคยขอร้องใครเลยนะถามอีฟูดูว่าไม่เคยเห็นขอร้องใครให้ใครช่วยแชร์ช่วยอะไรเลยนะนี่เป็นคลิปเดียวที่ว่ามันอึดอัดอันใจอ่ะมันนานแล้วมันทำทำกับคนแบบ
ใช่ครับ ครับ
พอเห็นเราง่ายเห็นเราอย่างเงี้ยมันก็มาทำกับเรา จะพูดอะไรอีกก็ลืมกลัวลืมโจทย์ไว้ นี่อันนี้หนังสือแจ้งมา
ครับ
ว่าเขาไม่ได้ตังค์กับร้านนี้เขาส่งมาให้ผมอ้าวผมก็เลยจะเสียหายไปเลยพอดีอ้าวลืมบอกเต็นท์ไหนที่โดนนะโทรเข้าบริษัทเบอร์เบอร์เบอร์บริษัทผมนะมารวมตัวกันศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ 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 เจ็ด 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 เจ็ดเอาอีกรอบหนึ่งศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สามตัวเจ็ด สี่ตัวคนไหนที่โดนบ้างผมอยากรวมตัวกันโทรหากันปรึกษากันว่าใครโดนบ้างไปรวมตัวแจ้งทีเดียวมันจะได้เป็นแบบผู้เสียหายเยอะๆตำรวจจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นเนาะผมว่าเสียหายหลายล้านขนาดของผมก็สามล้านกว่าแล้วคนอื่นอีกเท่าไหร่อ่ะแล้วมันทำทำไมวะมันประมูลคันหนึ่งนะผมบอกไว้เลยนะมันได้ค่าประมูลต่อหนึ่งคันนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะหมื่นสองไอเรามาก็ขายกำไรนะสองสามหมื่นแต่ต้องเก็บงานรับผิดชอบนั่นรับผิดชอบนี่เออลูกค้าต่อรองแถมนั่นแถมนี่กำไรก็เหลือค่าลูกน้องลูกน้องของเขาอ่ะหมื่นสองเลยจบเลยแล้วเสียหายอะไรไม่เขาไม่ได้รับผิดชอบนะลานประมูล
ครับ ครับ
คือจบนั้นคือจบเลยเขาได้คันละหมื่นสอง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 ดิเขาผมซื้อเขาน่ะเป็นร้อยร้อยคันแล้วแล้วเขาได้กับผมไปเท่าไหร่แล้วมันยังทำผมอีกก็ขอร้องช่วยๆกันครับผมก็อยากได้รถคืนไปแล้วเอาเงินคืนมาก็ได้หรือเอาเล่มมาก็ได้เออไอ้ลานประมูลน่ะเอาเงินไปจ่ายเขาซะแล้วให้เจ้าของรถเขาเอาเล่มมาให้ผมซะถ้าไม่อยากเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่ไม่อยากเป็นนั้นน่ะหรือเอารถคืนไปแล้วเอาเงินที่ผมโอนอ่ะคืนกับไม้ผมสามล้านกว่าบาทน่ะเอาคืนไปให้หมดรถผมอ่ะเออรถของพวกคุณน่ะหรือนั่นแหละครับมีสองอย่างเอาเล่มมาก็ได้ครับผมขอบคุณครับ